กุ้งลูกสาวพ่อไหม
ใช่ครับ
ใช่แล้วนะครับ รู้สึกยังไงบ้าง รู้สึกจังใดห้องลูกสาวตามหาพ่อไหม
ก็บ่บ่นึกบ่ฝัน <laughs>
ขอเพียงสักครั้งได้พบเจอ กับบางคนที่ใจยังตกค้างก็ลมหายใจจะจืดจะจาง ฉันยังรักยังหวัง ยังอยากพบเจอ
พ่อยังจำลูกกุ้งได้อยู่ใช่ไหมครับ
ก็ตอนนั้นเขาได้สามเดือนกว่าๆที่จากกัน
ครับ ดีใจบ่
ดีใจอยู่ครับ
โอ
บ่คิด้ว่าสิได้พ่ออีก
ว้าว
ตอนนี้เพิ่นบวชชีอยู่
โอ้
บวชชีอยู่กาญจนบุรี
ชะตาแกล้งจนอ่อนล้า เหตุผ่านมาสุดใจฝืนโอ้อดีตมันคมคืน อยากย้อนคืนแก้ไขก็ไร้ทาง
เป็นหยังคือทิ้งเพิ่นมาล่ะ
โอ้ ที่
เล่าให้ฟังแหน่พ่อ มันเกิดอีหยังขึ้น
ที่มานั่นผู้ใหญ่บ้านบอกมาใหญ่สำนุครัวเพราะว่าว่าเป็นคนจรจัดว่าซั่นให้ไปใหญ่สำนุครัวมากลับมาบ้านกับพ่อแม่ทั้งพี่ก็บ่ให้ไปบัดว่าอยู่ไกล
วันที่จะจากทางนั้นมาเนี่ย ยังยังรักทางนั้นอยู่ไหมครับยังคิดถึงลูกสาว
ก็ ก็ว่าจะมามาย้ายสำนุครัวไง
แล้วก็จะกลับไป แล้ววันที่พ่อแม่ไม่ให้กลับไปอะครับ พ่อพ่อยังจำความรู้สึกวันนั้นได้ไหม คิดถึงลูกสาวคิดถึงเมียบ้างปะ
ก็คิดถึง วันเขามีงานอะไรก็ไม่รู้กิน กินสาโทกันเมาไม่รู้เรื่องเลย น้องสาวมาพูดให้ฟังบอกว่าบ่นหาแต่เมียลูก
แล้วทำยังไงอะทำใจยังไงอะครับพ่อ
ก็บวชมาบวช
มาบวช ลูกสาวบอกว่าพ่อเคยเขียนจดหมายไปหาด้วย ใช้สรรพนามว่าอาตมา ถามถึงลูกกุ้งเป็นอย่างไรบ้าง อันนี้คือคำที่ลูกสาวจำติดในใจมาตลอดเลย ใช่ไหมครับพ่อ
ใช่
เขียนจดหมายเขียนอะไรไปบ้าง
ตอนตอนที่ไปไปต่างประเทศก็เคยเขียนมานะ
ใช่ที่ไปพ่อไปซาอุใช่ไหม
เออ ไปซาอุ
แล้วก็เขียนจดหมายส่งมากับรูปหนึ่งใบไหม
เคยเคยเขียนมาบอกให้ส่งไอ้หมายเลขบัญชีธนาคาร แต่ก็ไม่ตอบรับ
อื
ทางนี้ไม่ตอบรับไง
เขาไม่ตอบกลับไป
เขาไม่ตอบกลับ
ก็เลยไม่รู้จะติดต่อไงก็เลย
อืม
ห่างเหินกันมาถึงนั้น
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจข้างในไม่เคยหลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคง ได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ ปาฏิหาริย์แห่งรักที่พลัดพรากนั้น อนุภาพบันดาลฝากกดฟ้าได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า